นี่เป็นพระอุบาลี อุบาลีนี่เป็น ช่างกัลบก ช่างกัลบกก็คือเป็นคน ตัดผมพระราชา แต่ว่า มีอนุรุทธะภัคคุกิมพิละเทวทัตพระอานนท์อุบาลี จึงได้ให้อุบาลีบวชก่อนเพราะว่า จะได้ละ ทิฏฐิความเป็นกษัตริย์ จึงได้ให้อุบาลีได้บวช พอบวชมาก็ไม่นานอุบาลีได้สำเร็จอรหันต์พระ อนุรุทธะภัคคุกิมพิละ ก็ได้สำเร็จอรหันต์ส่วนพระอานนท์นั้นได้สำเร็จโสดาบัน ส่วนพระเทวทัตก็ได้โลกิยฌานที่ มีความเรียกว่า โลกิยะเหาะเหินเดินอากาศได้ก็ไม่สามารถที่จะ บรรลุธรรมได้แต่ถ้า เรามาดูตอนที่ แล้วก็เป็นผู้ที่ ในการที่พระพุทธเจ้า นิพพานก็จึงได้ อนุรุทธะ อุบาลี เป็นผู้ที่ แล้วก็พระอุบาลีนี้เป็น ผู้ที่มีความสำคัญเรียกว่ายก ให้เป็นผู้ที่ถึงจะเป็นลูกน้องแต่ก็ให้เป็นบวชก่อนเพื่อจะได้ ลดทิฏฐิลดความถือมั่น ในตัวตนฉะนั้นก็ถือว่าเป็น ตัวอย่างที่ดีของ ภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย เราบวชมาแล้วก็ต้องมีการปล่อยวางยศสักการะ อย่าไปยึดติดในสิ่งเหล่านั้น